ครับผมในวันนี้ผมมีวิธีการหาเงินจาก True Money Wallet แบบฟรีๆที่มาแนะนำเพื่อนสมาชิกที่ต้องการหารายได้เสริมแบบที่เราไม่จำเป็นต้องลงทุนเลยสักบาทเราก็สามารถสร้างรายได้มาแนะนำเพื่อนสมาชิกเดี๋ยวพาไปดูกันครับครับผมสมาชิกสามารถคลิกลิงก์เพื่อที่จะทำการหาเงิน True Money Wallet ได้ใต้วิดีโอของผมได้ทิ้งเอาไว้ให้แล้วนะครับก็จะสมัครนะครับเข้ามาในบริการของแอปพลิเคชันนะครับที่มีชื่อว่า Fun Dream นะครับสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Play Store ได้เลยนะครับแอปนี้ทำงานอย่างไรเล่นอย่างไรนะครับตอนนี้มีกิจกรรมสำหรับแจกเงินสดฟรีๆสามร้อยบาทนะสำหรับใครที่เข้าร่วมและสมัครในตอนนี้นะครับตัวนี้เล่นง่ายๆไม่ยากสามารถที่จะถอนเงินเข้าในรูปแบบของ True Money Wallet ได้แบบฟรีๆเลยนะครับตรงนี้ผมก็มากดรับในส่วนของเงินสามร้อยบาทก่อนนี่นะครับแล้วก็มีรางวัลนะครับในส่วนของกิจกรรมการเชิญเพื่อนสมาชิกนะครับกิจกรรมการแชร์ลิงก์นะครับซึ่งทำไมผมถึงแนะนำให้แชร์ลิงก์หรือเชิญเพื่อนสมาชิกคือการเชิญเพื่อนและการเชิญสมาชิกเนี่ยมันจะสร้างรายได้ได้ดีมากๆเลยนะครับดีกว่าช่องทางอื่นนะถ้าสำหรับใครที่มี connect นะครับในการเชิญเพื่อนเนี่ยหนึ่งคนท่านจะได้รายได้ถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น แต้มเลยทีเดียวนะครับซึ่งเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่น แต้มเนี่ยมันก็สามารถเอาไปแลกเป็นเงิน wallet ได้นะครับแต่ทีนี้สำหรับสายฟรีสายทุนที่ไม่มีเงินไม่มีทีมไม่มีเพื่อนนะครับเพื่อนสมาชิกจะต้องอดทนทำงานนั่นเองนะครับซึ่งการอดทนทำงานนั้นในรูปแบบของแพลตฟอร์มนี้ก็คือการดูวิดีโอการดูนิยายนะครับผมในแพลตฟอร์มมันจะมีทั้งวิดีโอและนิยายนะครับให้เราได้ทำการเลือกกดเพื่อที่จะเข้าไปดูนะครับถ้าผมกดเข้าไปดูเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของวิดีโอนะครับผมแล้วก็มีการแจกเหรียญรางวัลฟรีแบบนี้ด้วยนะครับแจกเหรียญคะแนนให้กับเรานะครับในทุกๆ ครั้งที่เราทำการออนไลน์ขึ้นมานะครับ กดรับเหรียญแบบนี้แบบฟรีๆได้เลยนะครับอันนี้ก็คือวิธีการเล่นและวิธีการทำงานช่องทางการทำเงินนะครับสรุปได้ได้รายได้นะครับหลักๆเลยก็คือในเรื่องของการเชิญเพื่อนแล้วก็การมาดูโฆษณานะครับแล้วก็ดูคลิปวิดีโอสั้นนะครับอ่านนิยายนะครับทีนี้การทำเงินใน True Money Wallet เนี่ยมันจะน่ารำคาญอย่างหนึ่งคือผมไม่รู้ว่าเพื่อนสมาชิกรำคาญไหม คือเวลาเราจะทำงานทำเงินเนี่ยมันมักจะมีโฆษณาเข้ามาบ่อยๆนะครับซึ่งถ้าเกิดโฆษณาเหล่านี้นะครับมันก็ต้องมานั่งดูนะครับต้องมานั่งดูหน่อยแต่อย่างว่าแหละนะครับถ้าเราจะทำเงินทำงานกับ True Money Wallet นะครับเราก็ต้องอดทนหน่อยเพราะว่า True Money Wallet นะครับการสะสมแต้มของเขาเนี่ย สักครู่หนึ่งนะครับการสะสมแต้มออกมาแลกเงินได้จริงก็ก็จริงนะครับแต่ว่าเงินของเขาเนี่ยเวลาจะแลกเนี่ยจะต้องอ่าทำการดูโฆษณาบ้างอะไรบ้างนะครับซึ่งหลายๆท่านก็เบื่อนะอ่ะโอเคไม่เป็นไร เอาสำหรับคนที่รับได้ละกันคนที่อยากจะทำเงินจริงๆนะครับสำหรับสายฟรีเนี่ยท่านก็ต้องอดทนหน่อยนะครับซึ่งถ้าเกิดท่านไม่มี connect ไม่มีเพื่อนเลยท่านก็ต้องมาทำงานตรงนี้แต้มของผมอยู่ ห้าแสนหกหมื่น นะครับผมมีเงินสามารถที่จะถอนได้อยู่ที่ยี่สิบสองบาทนะครับซึ่งถ้าเกิดใครจะถอนเงินกับแพลตฟอร์มนี้นะครับมันก็มีการถอนได้สองรูปแบบนะครับซึ่งรูปแบบแรกก็คือ True Money Wallet นะครับรูปแบบที่สองก็คือแบบ PayPal นะครับการถอนแบบ PayPal เนี่ยก็จะได้ตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทนะครับสองร้อยบาท แต่สำหรับ True Money Wallet นะครับท่านก็เริ่มต้นถอนเงินได้ตั้งแต่ สิบ บาทนะครับทีนี้ไอ้สิบ บาทเนี่ยมันถอนได้แค่ครั้งเดียวนะครับทีนี้ถ้าท่านจะถอนเงินครั้งต่อไปเนี่ยนะครับท่านต้องถอน หนึ่งร้อย บาทนะครับซึ่งท่านจะต้องสะสมแต้มอยู่ที่สองล้านห้าแสนแต้ม สะสมล้านห้าแสนอ่าห้าล้านแต้มนะครับท่านก็จะได้ถอนเงินอยู่ที่ สองร้อย ถ้าท่านสะสมแต้มอยู่ที่ สิบ ล้านแต้ม ท่านก็ได้เงินถอนอยู่ที่ สี่ร้อย นะครับเงินเข้าจริงนะครับเงินเข้าจริงประมาณ หนึ่ง วันนะท่านกดถอนแล้วท่านก็รอเงิน หนึ่ง วัน อันนี้ก็เป็นงานสำหรับสายฟรีนะครับสายที่ไม่ลงทุนอะไรเลย มักจะต้องแลกกับเวลานะครับแล้วก็มักจะต้องแลกกับการดูโฆษณา ดังนั้นใครที่ชอบงานสายฟรีนะครับก็กดตามได้เลยส่วนใครที่ชอบงานสายลงทุนนะครับเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวผมทำคลิปวิดีโอถ้ามีแพลตฟอร์มการลงทุนดีๆเนี่ยมันไม่ต้องดูโฆษณานะครับมันไม่ต้องดูโฆษณา มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันนั่นแหละอยู่ที่ว่าเราชอบแพลตฟอร์มไหนนะครับแพลตฟอร์มลงทุนมันก็ดีอย่างหนึ่งคือ มันได้เงินดีกว่านะครับได้เงินเร็วกว่า แล้วก็ไม่ต้องดูโฆษณาไม่ต้องมาวุ่นวายกับพวกแอปพนันที่มันเอามาโฆษณาเอามาหลอกให้เราเข้าอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคไม่เป็นไร ยังไงก็ติดตามด้วยครับ แล้วก็คอมเมนต์ติชมนะครับใต้คลิปวิดีโอในช่อง KabTang ได้นะครับ ใครที่อยากจะรับเงิน True Money Wallet ฟรีๆนะครับผมแจกอยู่ในกลุ่มนะ อย่าลืมเข้ามาในกลุ่มกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในการรับเงินฟรีๆในทุกๆวันนะ อี พี นี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับสมาชิกที่ต้องการร่วมกิจกรรมรับโค้ดอั่งเปา True Money Wallet ทุกวันนะครับ สามารถติดตามได้ใน Telegram ใครที่ยังไม่มีโปรแกรม Telegram สามารถดาวน์โหลดที่ App Store และ Play Store ได้นะครับ พิมพ์ว่า Telegram แล้วทำการติดตั้งได้เลยครับ เมื่อเราทำการติดตั้ง Telegram แล้วนะครับ กดสแกนเพื่อที่จะหากลุ่มการทำเงิน และรับโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับ กดคำว่า add แล้วก็ K ตัวใหญ่ A B นะครับ แอดเก็บภูนะครับ มี สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกจะเป็นแอดเก็บปรูนะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มเก็บโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งแอดเก็บตังค์นะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เอาไว้แลกเปลี่ยนข่าวสารนะครับ แล้วก็แบ่งปันงานที่จะสร้างรายได้สร้างเงินออนไลน์ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอในครั้งถัดไป ใน อี พี นี้นะครับจะต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไป วันนี้สวัสดีครับ